พุทธังธัมมัง สังฆัง ปูเชมิ สวัสดีปีใหม่ 2564 แด่ทุกๆคนนะคะ จากช่องของซันญ่าอ่าวไทย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนและมิตรรัก FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นเพื่อนมิ่งมิตร คุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามสิ่ง และคำอวยพรจากพระเจ้าแด่ทุกๆท่านที่อยู่ในทุกๆศาสนาที่เป็นชาวโลกร่วมกันนะคะ เบิกบานกับทุกๆวันขอให้ทุกคนปลอดภัย อยู่บ้านดูแลตัวเอง ล้างมือกินร้อนช้อนกลางนะคะ เป็นปีที่ 2 ต่อเนื่องมาจากโควิดที่ระบาดมาเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นการเสื่อมของสังขารนะคะ เชื้อโรคหรือโรคทั้งหลายมันเกิดขึ้นมันก็เสื่อมดับไปได้ แล้วก็ให้ทุกคนมีจิตใจที่เบิกบาน สดชื่นแจ่มใส สติสมาธิ สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของเราก็คือสติกับสมาธินะคะ และปัญญาก็จะเกิดในการแก้ไข ถ้าท่านใดยังดิ้นรนในเรื่องการเป็นอยู่ก็ขอให้ทุกท่านราบรื่นนะคะ ถ้าท่านใดหยุดเชื้อเพื่อชาติหยุดอยู่บ้านก็ขอให้ควักทุนเก่ากำไรเดิมออกมาใช้ก่อนนะคะ ไม่ต้องคิดมากตายไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเดียวเลยเนาะ Thank you everyone for come to visit my channel. Happy New Year. I hope you are very healthy and enjoy your years in this new year. All wish from the God bless you all everyone. Thank you so much for we understand and know each other for we good feeling, good time, good together in YouTube and channel, web page, Facebook and Line. Everything, everyone have to be okay and be enjoy healthy from COVID-19. Finish time and have enjoy any time in your life. ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเราจะพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ